สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับชาพาส่องพระอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ มา พบกัน ในวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับ หกห้า วันนี้ผมก็เลย ได้นำ เหรียญหลวงปู่ทวดมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้ลง ซึ่งเป็น หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับผม ซึ่งใส่กรอบมาเดิมๆเลยนะครับ ดู เนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะก็คือจะ ลบไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็น พระที่เขาใช้งานมาแล้ว ไม่ได้ใส่กรอบนะครับ ดูท่าทาง เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็เลย มาใส่กรอบที่หลัง ซึ่งเราก็มา ชมเนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เป็นเนื้อทองแดง ซึ่ง ไม่สามารถแกะได้นะครับ มีอย่างเดียวก็คือต้อง ทุบกรอบเลยถึงจะแกะออกมาได้นะครับ ก็ ก็ต้องขออภัย เพื่อนๆ ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผม คงไม่ว่ากันนะครับ ดูในกรอบก็ คงไม่แตกต่างกันมากนะครับผม ซึ่งเป็นกรอบเดิมๆนะครับ ส่วนเนื้อหาของโลหะ ก็มีความเก่าอยู่ ชมด้านหลังนะครับ ข้างหลังนี้ตัวหนังสือ ก็คือ ลบไปหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นแล้ว มี เห็นลางๆนะครับคำว่าวัดนะครับนี่เห็นลางๆ ไม่ใช่รุ่นหลังเตารีดนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น หลังตัวหนังสือนะครับ รุ่นหลังตัวหนังสือนี้จะเป็นรุ่น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นปีศูนย์แปดนะครับผม ชมเนื้อหากันไปนะครับ ขนาดอยู่ในกรอบนะครับยังมีฝุ่นเกาะนะครับ เนื้อหานี่ดู เขาเรียกว่า เนื้อโลหะนะครับ ก็ออกแนวแนวของ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินที่เป็นเนื้อสำริด เนื้อทองแดงประมาณนั้นนะครับผม จะออกเนื้อคล้ายๆกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อเงินส่วนมากก็จะเป็น เนื้อทองเหลืองนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ เมื่อวานผมยัง ติดค้าง เพื่อนๆไว้อยู่ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ถ่ายเมื่อวานนี้นะครับ โอเคนะครับองค์นี้นะครับ ก็คือองค์นี้นะครับที่ติดค้างเพื่อนๆไว้นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ถ่ายไม่ได้แกะไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับ วันนี้ผมก็เลยแกะออกจากกรอบให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แสงก็อาจจะ สว่างสักหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงๆนะครับผมที่ผมกำลังถ่ายอยู่ ประมาณเที่ยงๆ ซึ่งองค์นี้ก็น่าจะเป็น รุ่นสามนะครับผมเป็นพระสมเด็จ วัดปากน้ำรุ่นสามนะครับ ผมเสียดายตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เป็นจุดดำๆนี่ครับ ไม่ชัด ตรงนี้ครับผม ตรงนี้น่าจะเป็น เป็นรูของมวลสารนะครับที่หลุดออกไป ตรงจุดนี้ นี่ครับผม ด้านข้างฝั่งนี้จะ ไม่มีจุดสังเกตให้เป็นให้ดูตำหนินะครับ ฝั่งนี้จะไม่มี ก็คือที่ผมสังเกตเองนะครับ ผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าผมดูมาจาก ที่อื่นนะครับ ก็คือผมสังเกตจากด้วยตนเองนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็น สีน้ำตาลนี้นะครับ น่าจะเป็นเนื้อหาของมวลสารนะครับ น่าจะเป็นเนื้อหาของมวลสาร ครับผม นะฮะ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาล เนื้อหานี้นุ่มนวลนะครับผม เนื้อหานี้นุ่มนวล ออกสีขาวๆนวลๆนะครับ มืออาจจะสั่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าขยายเยอะ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็คืออันนี้เป็น ผมสังเกตเองนะครับผมผมสังเกตเอง ที่เป็น ขั้นเป็นขั้นฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้จะมีแค่สิบ ฝั่งนี้จะมีสิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฝั่งขวาขององค์พระมีสิบฝั่งซ้ายขององค์พระมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ฝั่งขวาองค์พระจะมีสิบเอ็ดนะครับ ฝั่งซ้ายองค์พระจะมีสิบเอ็ดครับผมโทษที ส่วนตรงที่ใต้ฐานนี้ก็ ไม่ทราบว่าเป็นตำหนิขององค์พระหรือเปล่านะครับผม เพื่อนๆดูตรง ตรงขอบตัดเขานะครับ จะมีเส้น มีเส้นอยู่นะครับ มีเส้นเป็นรอยตัด นี่คือผมสังเกตเองนะครับผมสังเกตเอง ไม่ทราบว่ารุ่น ของแท้เขามีหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับ จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับถ้าเหมือนกันก็คือ องค์นี้ก็คือแท้นะครับ ถ้าเหมือนกันนะครับถ้าองค์แท้ ถ้าของแท้มี ก็แสดงว่าองค์นี้ก็เป็นพระแท้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่มีนะครับ ผมมีแค่องค์นี้องค์เดียวนะครับเพิ่งได้มาด้วย ฝั่งนี้ก็จะมี เส้นรอยตัด รอยตัดขอบนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ตำหนิในพิมพ์ น่าจะเป็นตำหนิ ของพิมพ์พระนะครับ ครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับ นำมาให้ ชม ในช่วง เที่ยงๆนะครับผมก็คงจะกว่าจะโหลดเสร็จก็น่าจะเป็นเย็นๆนั่นนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ